มึง พักนี้กูแบบ อยากโดนตัวเขาอะ
หนังรักวัยรุ่นที่จะพาคุณย้อนกลับไปสัมผัสกับความรักครั้งแรกอย่างเธอกับฉันกับฉัน โดยหนังจะเล่าย้อนกลับไปในปี 1999 ที่ทั้งโลกกำลังพูดถึงปัญหาของ Y2K และข่าวลือที่ว่าโลกกำลังจะแตกในวันสิ้นปีสำหรับหนังจะได้ใบปอ ธิติยามารับบทเป็นฝาแฝดที่อยู่ในช่วงวัยม.ต้นอย่างยูและมีที่กำลังกังวลกับอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นโดยที่ทั้งคู่รักและสนิทกันมากทั้งสองต่างแชร์ทุกอย่างร่วมกันจนต่างคนกลายเป็นเสมือนโลกอีกใบของกันและกันแต่แล้ววันหนึ่งก็มีเด็กหนุ่มอย่างหมากที่รับบทโดยโทนี่ อันโทนี่ได้เข้ามาในชีวิตของพวกเธอทำให้พวกเขาทั้งสองคนได้สัมผัสกับรักครั้งแรกที่ไม่อาจจะแชร์กันได้ครั้งนี้ทั้งคู่จะจัดการกับหัวใจตัวเองอย่างไรเพื่อก้าวผ่านช่วงเวลาที่สับสนบนโลกที่เหมือนว่ากำลังจะแตกสลาย
มีกูเป็นแฟนกับหมากได้ปะแล้วถ้ากูไม่ให้อะ คิดไม่ออกเลยอะ ว่าจะใช้ชีวิตคนเดียวยังไงอะ คือเราอยู่กับยูมันมาทั้งชีวิตอะแล้วอยู่ดีๆวันหนึ่ง
ทางด้านโปรดิวเซอร์อย่างโต้งบรรจงก็ได้เผยว่านี่คือภาพยนตร์เรื่องแรกของเขาที่เขารับหน้าที่โปรดิวเซอร์งานให้กับผู้กำกับท่านอื่นโดยความที่เป็นหนังรักเมื่อเขาได้อ่านบทแล้วทำให้เขารู้สึกชอบมากในบทของหนังมีหลายซีนที่เขาอยากเห็นเพราะมีเรื่องราวความสัมพันธ์ที่พิเศษลึกซึ้งและน่ารักสำหรับตัวหนังจะเล่าถึงในยุค 1999 ด้วยบรรยากาศของช่วงเวลานั้นจะทำให้ทุกอย่างลงตัวมากเพราะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในภาคอีสานในจังหวัดนครพนมที่เป็นเมืองที่มีแต่ความน่ารักซึ่งเขาได้อยากเห็นหนังเรื่องนี้ทำออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจึงได้พ่วงกับสองฝาแฝดอย่างวันแววและแวววันเพื่อให้เข้าถึงอรรถรสในการสื่อความถึงผู้ชมรวมถึงการคัดเลือกนักแสดงอย่างใบปอและโทนี่ที่มีเคมีใหม่ที่ลงตัวสำหรับเธอกับฉันกับฉันจะเป็นหนังรักที่หากได้ไปดูด้วยกันที่โรงแล้วน่าจะมีความประทับใจกับผู้ชมได้เป็นอย่างดีร่วมลุ้นและเป็นกำลังใจให้กับยูและมีได้ในวันที่ 9 กุมภาพันธ์นี้ครับ
ไม่แน่นะ คนที่หมากชอบอะ
เป็นแฟนกันนะ
อาจจะเป็นเราก็ได้
ใครๆก็ชอบมึงมากกว่ากูอะ